เพื่อนๆวันนี้จะพามาตอนกิ่งชะอมกันนะคะ อันนี้เป็นชะอมไม่มีหนามเนาะเพื่อนๆ เราได้มา5ต้นแต่ว่ารอด2ต้นเพื่อนๆแล้งจัด รอดไป2ต้น ทีนี้พอดีก็แตกกิ่งมาใหม่อย่างนี้ค่ะ พอฝนตกก็แตกกิ่งมาใหม่ ก็เลยว่าจะตอน เอาไว้เพื่อขยายพันธุ์อีกนะคะ อยากได้หลายๆต้น แต่ว่าน่าจะตอนได้ประมาณสัก3กิ่งนี่แหละเพื่อนๆ เพราะว่าอันนี้คือกิ่งเก่าเขานะคะเนี่ย ก็จะตอนกิ่งเก่าเขาเนาะ ตุ้มตอนเตรียมมาแล้ว อันนี้เราใส่น้ำยาเร่งรากมาแล้วนะคะ ผ่าตุ้มตอนเลย มีดไม่ค่อยคม ผ่าตุ้มตอนก่อน เรามาดูตรงนี้นะคะเพื่อนๆ ถ้าเราจะตอนตรงนี้เขาจะแตกกิ่งมาใหม่เห็นไหมคะเราก็จะเลือกตอนบริเวณนี้เนาะเพื่อนๆเนาะเพื่อให้ตัวนี้เขาแตกกิ่งมาใหม่เนาะ เอากิ่งที่ออกสีน้ำตาลเทานะคะคว้านไปเลยค่ะคว้านอย่างนี้ คว้านไปเลยเหมือนกับการตอนกิ่งทุกต้นไม้ทุกชนิดค่ะต้องคว้านแบบ ให้รอบๆอย่างนี้ ก็ประมาณ1ข้อนิ้วนะคะ ประมาณ1ข้อนิ้ว แล้วก็คว้านไปเลยค่ะ เราไม่มีกรรไกรตอนเนาะไม่มีกรรไกรตอนกิ่งเราใช้มีดค่ะ นี่เสร็จแล้วเราก็ เอาเยื่อออกค่ะ นี่ เอาเยื่อออกนะคะ การตอนกิ่งนี้ก็คือต้องเอาเยื่อออกให้หมดนะคะเพื่อไม่ให้เยื่อเข้าสมานกันคืนเนาะไม่งั้นเราก็รากเขาก็จะไม่ออกเนาะเพื่อนๆ ถ้าเขาสมานกันคืนรากก็จะไม่ออกเราต้องเอาเยื่อเขาออกให้หมด ถ้าเอาเยื่อออกไม่หมดรากไม่ออกแน่นอนค่ะ มันก็เอาเยื่อออกก่อนนะคะ เพื่อนๆพอได้อย่างนี้แล้วนะคะเนี่ยเกลี้ยงเลยพอได้อย่างนี้แล้วเราก็ประกบกิ่งตอนไปเลยนะคะ อันนี้เราใส่น้ำยาเร่งรากแล้วนะคะ ประกบไปเลยอย่างนี้ให้มิดอย่างนี้เลยค่ะ นี่ เสร็จแล้วเราก็มัด ให้แน่นเนาะเพื่อนๆเนาะ นี่ ตอกมัด นี่ค่ะ อีกอันนึง เอา นี่ ทำอย่างนี้ แบบนี้ค่ะ สวยงาม อย่างนี้ อีกประมาณเดือนหนึ่งค่ะ เขาก็จะออกราก ถ้าเราเห็นรากขาวๆก็ รากเขาเยอะๆหน่อยเราก็มาตัดไปชำได้เลยนะคะเพื่อนๆก็จะตอนสัก3กิ่งค่ะ กิ่งนี้ก็จะตอนเหมือนกันค่ะ ดูข้อที่เขา พร้อมจะแตกข้อขึ้นมาเนาะเพื่อนๆเนาะ เราก็ตอนเอา คว้าน ต้นไม่ใหญ่เท่าไหร่ตอนง่ายค่ะ ถ้าต้นใหญ่จะตอนยากเนาะเพื่อนๆเนาะ ต้นเล็กๆนี่แหละตอนง่าย โอเค เราตอนมาถึงกิ่งที่3แล้วนะเพื่อนๆ เราได้3กิ่งค่ะ เพราะว่า ต้นเขายังเล็กอยู่ ถ้าเราตอน เยอะเดี๋ยว เขาไม่รอดนะคะ รดน้ำทุกวันนะคะ อันนี้ก็ได้ นี่เราได้3กิ่งแล้วค่ะ ตอนง่ายๆค่ะเพื่อนๆ ตอนไม่ยากหรอก อุปกรณ์ก็จะมี นี่เราได้3กิ่งเพื่อนๆ เห็นไหมคะ1 2 3อุปกรณ์ก็จะมีมีด มีตอก แล้วก็มีตุ้มตอน ถ้าเพื่อนๆคนไหน ไม่ทราบว่าตุ้มตอนทำยังไงก็คลิปก่อนๆก็จะมีไปไล่ดูก็ได้นะคะ วิธีการทำตุ้มตอนไม่ยากค่ะ ก็ใส่น้ำยาเร่งรากไปแล้วก็ตอนได้อย่างเงี้ยถ้าเกิดไปซื้อก็คงจะแพงนะคะเพื่อนๆ ตอนเองได้ก็ตอนเองเลย เพราะว่าบางทีซื้อกิ่งตอนมาปลูกก็บางทีก็รอดน้อยเนาะเพื่อนๆ นี้ได้มา5กิ่งก็ยังรอดแค่2กิ่ง การทำเกษตรจริงๆปลูก10ต้น รอดสัก 4-5 ต้นถือว่าประสบความสำเร็จนะคะเพื่อนๆ โอเคค่ะ คลิปนี้แค่นี้แหละค่ะ พามาตอนกิ่งชะอม ชะอมไร้หนามค่ะ ชะอมไม่มีหนาม บ๊ายบายค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะ บ๊ายบายค่ะ